จิตเตสังกิลิเถทุกขติปฏิกังขาแปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกขติมีอันเป็นต้องหวังได้แน่นอน เมื่อใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้ว คงไม่แคล้วความทุกข์สิ้นสุขขี ทุกขติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่ทุกข์แท้เป็นแน่นอน ถึงอยู่ในโลกนี้ก็มีผล ระทมทนทุกข์ให้หรือไถ่ถอน จะร้อนอกร้อนใจดั่งไฟฟอน ครั้นมวยมอนทุกมีทวีคูณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องแปลกๆจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องร่างทรงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องแปลกเชียว เรื่องนี้คุณดิเรกทำงานอยู่ไฟฟ้านครหลวงเล่าให้อาจารย์ยอดฟัง บอกว่าเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อประพลทำงานอยู่ที่เดียวกันนะไฟฟ้านครหลวงเหมือนกัน ทีนี้เรื่องของเรื่องเพราะว่าไปแต่งงานกับผู้หญิงทางเหนือผู้หญิงคนนั้นชื่ออุมาวดี งานมงคลสมรสทางพื้นบ้านภาคเหนือ ตอนนั้น คุณดิเรกก็บอกว่าเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเพราะว่า เพิ่งจะมีโอกาสไปงานแต่งงานไปดูประเพณีทางเหนือ ตอนนั้นคุณประพล แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ในการไฟฟ้านครหลวงวัดเลียบ ก็ช่วยกัน ทุ่มเทกำลังทรัพย์เพื่อรังสรรค์บรรยากาศให้คลึกครื้นสนุกสนานเต็มที่ ประกอบกับพื้นฐานครอบครัวของเจ้าสาวคือคุณอุมาวดีก็อยู่ในชั้นปานกลาง บิดาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านมีผู้คนนับหน้าถือตากันพอสมควร งานก็ดำเนินไปตั้งแต่เช้าจรดเย็นด้วยความคลึกครื้นเหล้ายาสาโทไหลมาเทมายังกับน้ำพังทำนบเนี่ย รวมทั้งชีวิตของหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ล้มตายกันตั้งแต่เช้ายันเย็นนั่นแหละ ญาติพี่น้องฝ่ายเจ้าสาวต่างก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทุกคนก็ชื่นมื่นกันใครใครดื่มดื่มใครใครกินกิน ไม่มีการอึดอัดขัดข้องแต่ประการใดทั้งสิ้น พอตกเย็นก็เหลือแต่ผู้เฒ่าครองสติได้ไม่กี่คนนะนอกนั้นก็ล้วนแต่กลิ้งเกลือกกระเสือกกระสนกัน สลบสลายกันอยู่ข้างบ้านก็เยอะ บางคนเมาแล้วโวยวายตีอกชกตัวรำพันบ้าบ้าบออะไรไม่รู้ ทีนี้ในท่ามกลางความเป็นไปตามประเพณีพื้นบ้านไทยแบบเนี้ย คุณดิเรกซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็พยายามบังคับตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เมาให้เสียรูปมวย จนกระทั่งตก กลางคืนปรากฏว่ามีบุคคลคณะหนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นคณะผู้ประทับทรงจากปากน้ำโพนครสวรรค์ หัวหน้าคณะเป็นผู้หญิงวัยประมาณ40เศษ ท่าทางจัดจ้านเหมือนกับผู้มีอำนาจเนี่ยกระเดียดไปทางนักเลงนักเลงหน้าตาหยาบกร้านแต่ว่าคมเข้มไว้ผมดอกกระทุ่ม สูบบุหรี่จัดมวนต่อมวนจนปากเขียวเอือ นุ่งกางเกงสวมเสื้อชุดพรางของทหาร ตั้งท่าวางอำนาจพาลูกน้อง 7-8 คนเข้ามาในงาน ตัวหัวหน้าขึ้นไปยืนอยู่กลางห้องที่เขาประกอบพิธีกันแต่งงานกันเมื่อกลางวันน่ะ มือซ้ายก็เหนี่ยวคือที่ขวางระหว่างเกยกับนอกชานน่ะนะ มือขวาก็กำหมัดชูขึ้นเหนือไหล่ยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นชั่วโมงชั่วโมง ในขณะที่ลูกน้องทั้งผู้หญิงผู้ชายออกเดินอธิบายให้เจ้าภาพและใครต่อใครในงานทราบว่าท่านเป็นองค์ประทับทรงของเจ้าแม่อุมาเทวีในภาคของเจ้าแม่กาลีเดินทางมาเพื่อขอรับสักการะจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานนี้ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากราบกรานถวายตัวเพื่ออยู่ภายใต้เดชานุภาพแต่โดยดีอย่าถือดีขัดขืนเป็นอันขาดมิฉะนั้นเจ้าแม่กาลีจะสำแดงเดชจนบังเกิดภัยพิบัติต่อชีวิตสมรสได้ ว่าอย่างนั้น ทีนี้บรรดาพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในงานทั้งผู้หญิงผู้ชายมองหน้ามองตากันอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ปรึกษากันว่าสมควรจะยินยอมพร้อมใจปฏิบัติ ตามคำเชิญชวนของคณะผู้ประทับทรงเพื่อจะหลีกเลี่ยงความยุ่งยากซึ่งไม่แน่ว่ามันจะอาจจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนั้นหัวหน้าคณะในฐานะผู้ประทับทรงของเจ้าแม่อุมาเทวีกำลังยืนแยกเขี้ยวยิงฟันขาวจนหมดปากดวงตาขวางขุ่นคลั่งแต่ไม่พูดไม่จาอะไรแม้แต่คำเดียว ขณะที่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเขาวิ่งกันวุ่นนะเพื่อจะจัดของสังเวยให้เจ้าแม่ ตามคำเรียกร้องของคณะศิษย์เนี่ย คุณประพลเจ้าบ่าวก็ปรึกษาหารือกับญาติผู้ใหญ่แล้วก็พรรคพวกจากที่ไปจากการไฟฟ้ากรุงเทพเนี่ย ว่าจะเอายังไงดีกับแขกพิเศษคณะนี้ ในที่สุดก็เห็นพ้องต้องกันว่าให้ลอยเรือตามน้ำนะน่าจะสนุกกว่า คุณดิเรกที่เล่าเรื่องนี้เองก็พยักพเยิดให้เพื่อนรักเล่นบทลอยตามน้ำไปเหอะ ก็ตกลงเมื่อเครื่องเซ่นสังเวยทั้งข้าวหวานถูกลำเลียงมาถวายเจ้าแม่ผู้ประทับทรงเพียบพร้อมบริบูรณ์ตามคำเรียกร้องแล้ว คุณอุมาวดีเจ้าสาวกับคุณประพลเจ้าบ่าวก็มาหมอบอยู่แทบเท้าของเจ้าแม่ ซึ่งเวลานั้นค่อยๆทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิเพชรหลับตาพริ้มอยู่ด้วยความเหนื่อยอ่อนเนื่องจากต้องยืนเหนี่ยวขื่อในท่าเจ้าแม่กาลีมาตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง นับว่าอดทนต่อความทรมานมาไม่น้อยเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวหนึ่งเจ้าแม่ก็ลืมตาขึ้นเสยะยิ้มกวาดสายตาไปรอบๆแล้วก็ลงมือกินอาหารอย่างตะกรุมตะกราม โดยไม่ยอมหยุดพักพูดอะไรแม้แต่คำเดียว เจ้าแม่ก็เสวยอยู่นานท่ามกลางการรอคอยของบริวารอย่างใจจดใจจ่อ เสร็จแล้ว เจ้าแม่ก็ สยะยิ้ม ดูดบุหรี่เช็ดมือกับพระขาวม้าของลูกศิษย์คนหนึ่งที่ยื่นมาให้ ทำท่าจะอ้าปากหาวเรือแต่ว่านึกได้หรือไงไม่รู้สะกดข่มไว้ค่อยๆเอนหลังลงนอนหงายเก๋งอยู่ตรงนั้นเองเพราะยังไงเสียคงทนต่ออาการเมื่อยขบต่อไปไม่ไหว ทีนี้ก็เป็นคราวของบริวารมั่งเลย เมื่อผ่านมือเจ้าแม่ไปแล้วนี่ ต่างก็กุลีกุจอมายกเอาเครื่องสังเวยไปกินกันอย่างสำราญบานใจ ท่ามกลางการจับตามองของเจ้าภาพและบรรดาแขกเรือที่มาในงาน ซึ่งต่างก็พากันวิตกว่าเรื่องราวของเจ้าแม่จะจบลงเมื่อไหร่แล้วจบยังไงกันวะนี่ หลังจากที่อิ่มหมีพีมันแล้วคณะบริวารเจ้าแม่ก็ช่วยกันตั้งวงปี่พาทย์ขึ้นมา บนไอ้ที่เขาประกอบพิธีกันเก่านั่นแหละมีระนาดมีฆ้องวงปี่มีอะไรต่ออะไรไม่รู้เตรียมมาด้วย จากนั้นก็ลงมือบรรเลงกันโดยไม่รีรอชักช้า ผ่านไปสักครู่จากเพลงโหมโรง เจ้าแม่ซึ่งนอนหงายกลครอกๆอยู่ค่อยๆลุกขึ้นมา ยกมือเสยผมโปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานบุคลิกเปลี่ยนแปลงจากเจ้าแม่กาลีเป็นคนละคนเสียงบริวารคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นบอกว่า เจ้าแม่องค์อุมาเทวีเสด็จแล้ว ขาดคำปี่พาทย์ราตโพนก็โหมประโคมมาด้วยเพลงคึกคักเร้าอารมณ์ เจ้าแม่ก็ค่อยๆลุกขึ้นด้วยท่าทีอ่อนช้อย จากนั้นก็ปลดกระดุมถอดเสื้อชุดทหารที่ตัวเองใส่อยู่ออกเหลือแต่เสื้อชั้นในคลุมทับด้วยสบายเฉียงสีเขียวสดละลานตา เจ้าแม่ก็โปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานก่อนจะรูดซิปปลดกางเกงทหารออกเหลือผ้านุ่งไหมสีบานเย็น ซ่อนไว้ยังไงไม่รู้ข้างในอ่ะเนี่ย แปลกซ่อนได้พอถอดกางเกงทหารออกก็ปรากฏว่า นุ่งผ้าไหมสีบานเย็นได้เจ้าแม่คว้างกางเกงทหารข้ามหัวเจ้าบ่าวซึ่งนั่งพับเพียบอยู่เจ้าบ่าวนะใบหน้ายุ่งยากเหลือเกิน จากนั้นเจ้าแม่ก็ค่อยๆเยื้องกลายร่ายรำไปรอบๆตามจังหวะดนตรี รำไปเรื่อยๆอย่างอ่อนช้อยสวยงามในตาเจ้าแม่ก็หยาดเยิ้มปานจะหยด ปากที่เขียวอือด้วยแรงบุหรี่นะก็เผยอยิ้มเห็นฟันขาวสะอาดอยู่ตลอดเวลา รำไปได้สักครู่เจ้าแม่ก็หยุด ก้มลงฉุดมือเจ้าสาวคือคุณอุมาในลุกขึ้นรำตามเธอ ตอนแรกคุณอุมาวดีก็ท่าทีสะเทินขวยเขินน่ะ ไม่เคยรำอะไรยกไม้ยกมือขัดขวางลำบาก แต่มีเสียงสำทับจากบริวารเจ้าแม่มาบอก ต้องรำตามเจ้าแม่นะนี่เป็นการถวายตัวยากขัดขืน คุณอุมาวดีเจ้าสาวของคุณประพล อายุยังน้อยหน้าตาก็ประหม่าลังเลสับสนยังไงไม่รู้ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ในที่สุดเธอก็จำต้องยกมือขึ้นในท่วงท่าของการรำถวายตัวต่อเจ้าแม่อุมาเทวีแต่กว่าจะย่างก้าวออกไปได้ก็รู้สึกว่าเธอทำได้ด้วยความลำบากลำบนเหลือเกิน ส่วนคุณประพลเนี่ยนั่งมองดูเจ้าสาวด้วยความรู้สึกยังไงไม่รู้ การรำถวายตัวของคุณอุมาวดีเจ้าสาวและเจ้าแม่ผู้ประทับทรงองค์อุมาดำเนินไปในขณะที่บรรยากาศภายในงานก็เคร่งเครียดขึ้นตามลำดับ เพราะว่าทางหนึ่งเป็นการทำลายบรรยากาศของงานที่สมควรจะเป็นเรื่องสนุกสนานในหมู่ญาติมิตรสหายมากกว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าพ่อเจ้าแม่จะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งเวลาผ่านไป ใบหน้าที่อิ่มเอิบของเจ้าสาวที่ทั้งขาวสวยอายุยังน้อยมันปราบไปด้วยเหงื่อมือไม้ก็อ่อนล้าลงทุกที คุณประพลเจ้าบ่าวนั้นไปต้องพูดถึงกระสับกระส่ายจนแทบจะนั่งไม่ติดแล้ว ในท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดและเสียงดนตรีปี่พาทย์ที่บรรเลงกันอย่างบ้านแทบจะถล่มทลายเอาเป็นเอาตายของพวกบริวารเจ้าแม่ ที่ตีให้มันเพิ่มความเข้มลงไปเหตุการณ์อันน่าระทึกใจก็ระเบิดขึ้นเป็นการยุติความเลวร้ายลงได้อย่างสิ้นเชิง คุณบุญส่งพ่อของเจ้าสาวโดดขึ้นบันไดมายืนจังก้าอยู่ชานเรือนด้วยใบหน้าทะมึงทึง มือถือปืนลูกซองแฝดกระบอกหนึ่งหันปากกระบอกปืนขึ้นแล้วกดเปรี้ยงขึ้นฟ้า สิ้นเสียงปืนก็สิ้นสรรพเสียงต่างๆภายในงาน หากมีเข็มสักเล่มตกบนพื้นก็คงจะได้ยิน มึงลงจากบ้านกูไปให้หมดนะไอ้พวกสันดาน คุณบุญส่งตวาดก้องด้วยภาษากลางที่ชัดเจน ท่านเป็นครูเก่าแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณบุญเท่งทองสวัสดิ์เป็นนักพูดด้วยเป็นนักแสดงความเห็นทางการเมืองคนหนึ่งในท้องถิ่น แต่วันนี้ท่านสวมบทบาทนักเลงที่มีความจำเป็นในอันที่จะต้องรักษาเกียรติภูมิของท้องถิ่นท่านไว้ การปล่อยให้มีเจ้าแม่ประทับทรงจูงมือลูกหลานไปสู่พรหมโลกโดยวิถีทางไม่เข้าท่าเข้าทางอย่างเงี้ย ท่านยอมไม่ได้แน่ๆขาดเสียงคุณบุญส่งเจ้าแม่ประทับทรงก็ตัวสั่นงานงกค่อยๆย่องพาลูกน้องบริวารและเครื่องดนตรีลงจากบ้านคุณบุญส่งไปอย่างเงียบเชียบมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์จากนั้นเสียงครางครุกครากครุกครากรถกระบะเก่าๆคันนั้นก็ค่อยๆลับหายไปในความมืดที่แสนจะวังเวง คุณดิเรกบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ แล้วถามอาจารย์ยอดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจารย์ยอดบอกฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรหรอก ผี เป็นเรื่องของการทำมาหากินแบบแปลกๆแล้วพิสดารมาวุ่นวายอะไรกับชาวบ้านเขาแบบนี้ทำลายสถาบัน คนทรงที่เขาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยก็บอกคุณดิเรกบอกว่า ในหลักเกณฑ์ของเทวดาเนี่ยมันมีข้อกำหนดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต้องเป็นผู้ที่รู้จักหิริโอตตัปปะคือ มีความละอาย อันนั้นเป็นธรรมะของเทวดาอันดับแรกเลย เทวดา องค์ไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่รู้จักความอายไม่รู้จักความควรไม่ควรแล้วก็ไม่ใช่หรอกครับผี 100% ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ